ธนาคารกสิกรไทย แจ้งให้ลูกค้าเตรียมพร้อมยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมผ่านแอป K PLUS เริ่มพฤษภาคม 2566 นี้ โดยธุรกรรมที่ต้องมีการยืนยันตัวตน เมื่อทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน K PLUS มีดังนี้ 1. โอนเงินตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปต่อรายการ ยอดรวมของการโอนเงินทุก 200,000 บาทต่อวัน 2. ปรับเพิ่มวงเงินทำรายการต่อวันผ่าน K PLUS ทั้งนี้ธนาคารกสิกรไทยได้เก็บใบหน้าของลูกค้า จากการเปิดบัญชีหรือทำธุรกรรมกับธนาคารอย่างต่อเนื่อง ลูกค้าส่วนใหญ่สามารถทำธุรกรรมผ่าน K PLUS ได้ทันที โดยไม่ต้องลงทะเบียนใบหน้าใหม่ เฉพาะลูกค้าที่ไม่สามารถดำเนินการได้เท่านั้น ต้องลงทะเบียนใบหน้าใหม่ โดยนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ธนาคารกสิกรไทย หรือติดต่อสาขาที่ท่านสะดวก เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้ลงทะเบียนใบหน้า กับธนาคารหรือยัง ผมมีวิธีตรวจสอบง่ายๆผ่านแอป K PLUS เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ การตรวจสอบว่าเราได้ลงทะเบียนด้วยใบหน้ากับธนาคารหรือยัง ขั้นตอนแรกให้ท่านเข้าไปที่แอป K PLUS นะครับ แล้วเข้าไปที่เมนูอื่นๆนะครับ แล้วเข้าไปที่เมนูปรับวงเงินทำรายการนะครับ แล้วเราก็เลือกปรับวงเงินนะครับ ถ้าเราได้ลงทะเบียนยืนยันใบหน้ากับธนาคารแล้ว ตอนเราปรับค่าวงเงินทำรายการก็จะให้เราสแกนใบหน้านะครับ อันนี้ผมลองปรับเป็น 30,000 นะครับ ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้แสดงว่าเราได้ลงทะเบียนด้วยใบหน้ากับธนาคารแล้วนะครับ เราก็กดยินยอม ก็จะเข้าสู่หน้าจอยืนยันใบหน้านะครับ การเตรียมตัวก่อนสแกนใบหน้า ข้อ 1 ต้องไม่มีสิ่งของบังใบหน้า เช่นหน้ากาก หมวก หรือแว่นตา 2. ไม่มีผมปิดบังใบหน้า เห็นใบหน้าชัดเจน 3. ไม่อยู่ในที่แสงจ้าหรือมืดเกินไป และไม่ถ่ายย้อนแสง 4. ไม่มีบุคคลอื่นอยู่ด้านหลังขณะสแกน เราก็เริ่มสแกนใบหน้าเลยนะครับ ถ้าเรา สแกนใบหน้าผ่านก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อ ก็จะสามารถปรับวงเงินได้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยใบหน้า ก็จะไม่ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ สรุปการตรวจสอบ ว่าเราได้ลงทะเบียนด้วยใบหน้ากับธนาคารหรือยัง โดยการเข้าไปที่ ปรับวงเงินทำรายการนะครับ ถ้าเรา ได้ลงทะเบียนใบหน้ากับธนาคารแล้ว เราปรับวงเงินก็จะมี เมนูให้เราสแกนใบหน้านะครับ
ดูคลิปจบแล้วกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ